สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นโดยใช้ผ้าพันคอ ผ้าไหมสวยๆนะคะท่านใดสนใจแอดไลน์แบบนี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้าพันคอทอสอดไหมควบหางกระรอก ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผ้าทอด้วยไหมบ้าน ผ้าพันคอขนาดกว้างประมาณ 30 เซน คูณประมาณ 2 เมตรนะคะ นี่ค่ะผืนนี้ ทอสอดไหมควบหางกระรอกทอด้วยไหมบ้านค่ะ มีชายขลุ่ยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ600 บาทค่ะ600 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ไหมบ้านนะคะ ช่วงนี้โทนไหมบ้าน โทนสีธรรมชาตินะคะ ของที่ร้านกำลังแบบ นำมาเยอะนะคะ เริ่มทำเองด้วยแล้ว อีกผืนหนึ่งนะคะ โทนสีธรรมชาติ มีชายขลุ่ยทอยกดอก ลายราชวัตรนะคะ ผ้าทอยกดอกลายราชวัตรสีหวานๆนะคะ เป็นผ้าพันคอ ผืนนี้สวยมากๆนะคะ สวยแบบละมุนเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ850 บาท ส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาแล้วนะคะ ท่านใดชื่นชอบนะคะ ส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าพันคออีกผืนหนึ่งนะคะ สีหวาน โทยกดอกลายราชวัตรโทนสีธรรมชาติหวานแหววมากๆเลยนะคะ ผ้าพันคอสีหวานๆ850 บาทส่งฟรีนะคะ โทยกดอกลายราชวัตรสวยๆเลยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าพันคอ สองตะกอทอด้วยไหมบ้านแล้วย้อมสีธรรมชาตินี่ค่ะ ไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านสวยๆย้อมสีธรรมชาตินะคะ มีชายขลุ่ยค่ะ เป็นผ้าพันคอนะคะ ผืนนี้ย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็ทอด้วยไหมบ้าน ไหมบ้าน ไหมจุนนะคะ ถ้าแล้วแต่ท่านใดชอบนะคะ แต่ผืนนี้ก็คือไหมบ้าน แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติด้วยเป็นผ้าสองตะกอนะคะ สีสไลด์แบบนี้นะคะ ด้วยเส้นไหมไม่เท่ากันนะคะ เสน่ห์ของผ้าไหมของไหมบ้านอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ มองไกลๆก็จะเป็นเหมือนคลื่นนะคะ แบบนี้ ถ้าใดสนใจนะคะ ผืนละ700 บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะผืนละ700 บาทส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปนะคะ สีนี้ค่ะ อมฟ้านิดหนึ่งนะคะขาวๆอมฟ้าฟ้านะคะไหมบ้านย้อมสีธรรมชาตินะคะเป็นผ้าพันคอค่ะนี่ ผ้าพันคอ ทอด้วยไหมบ้านย้อมสีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ เครือเป็นแบบนี้นะคะมีชายคลุยท่านใดที่ชื่นชอบไหมบ้านและชื่นชอบสีธรรมชาติ สนใจทักมานะคะ700 บาทค่ะ700 บาทส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปค่ะ สีธรรมชาติอีกผืนหนึ่งนะคะผ้าพันคอย้อมสีธรรมชาติ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ อันนี้แบบ ไหมบ้านเนื้อนิ่มๆนะคะนุ่มๆสนใจทักมานะคะ700 บาทค่ะส่งฟรีค่ะ สีสวยๆนะคะไหมบ้านเสน่ห์ของไหมบ้านนะคะ เนื้อจะไม่ค่อยเรียบนะคะแบบเนื้อไม่เรียบแต่ถ้าเนื้อเรียบก็คือจะเป็นเขาเรียกไหมน้อยก็จะเป็นอีกเรทราคาหนึ่งนะคะแต่เนื้อแบบนี้บางท่านก็ชอบนะคะท่านใดสนใจทักมาอีกผืนหนึ่งค่ะอันนี้สีครีมเหลืองขาวสลับกันนะคะเพราะว่าเขาโทสลับกันเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ขาวๆอันนี้ขาวนะคะแล้วก็ครีม นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ เนื้อไหมบ้านนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ700 บาทค่ะส่งฟรีค่ะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าพันคออีกผืนนะคะเป็นผ้าพันคอโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ ไหมบ้านแล้วก็สีธรรมชาตินะคะ ย้อมสีธรรมชาติทอด้วยไหมบ้านค่ะแบบนี้เป็นผ้าทอยกดอกนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ850 บาทส่งฟรีค่ะ นี่ค่ะ ผ้าพันคอสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจผ้าพันคอสวยๆนะคะอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใคร ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ